สวัสดีค่ะ วันนี้ Jirawan Channel สิพามาเบิ่งตัวเลขเนาะจ้ะให้เจ้ามีองค์เล่นตัวเลขอีกค่ะพี่น้อง ตอนแรก Jirawan ว่าสิบ่ลงดอกจ้ะแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิพิจารณาเอาเองเนาะจ้ะว่าสิซื้อหรือบ่ซื้อ ถ้าเขาเลขที่เพิ่นมักเพิ่นก็ว่าสิซื้อจ้ะถ้าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็สิบ่ซื้อ ให้เขาเล่นเลยจ้ะเดี๋ยวสิพิจารณาเองว่าซั่น Jirawan ก็เลยจัดให้จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะว่าเขาจะให้ตัวใดเนาะจ้ะงวดนี้พี่น้อง มื้อนี้ Jirawan สิ เอาหงสุวรรณมาให้เบิ่งนำเด้อจ้ะงวดที่แล้วหงสุวรรณเข้าเต็มๆเลยจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้มีองค์เขาสิเตะออกมาให้พี่น้อง เตะออกมาให้แค่ตัวเดียวจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่เล่นเลยจ้ะบัดนี้ย่างหนีไปเลยค่ะ เขาให้ตัวเดียวเด้อจ้ะพี่น้องงวดนี้ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันว่าเจ้ามีองค์ให้ตัวใดเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เลขตัวเดียวค่ะพี่น้อง มีองค์เตะออกมาให้ตัวเดียวจ้ะพี่น้อง เลขแปดค่ะ เลขแปดตัวเดียวจ้ะพี่น้อง ไปบัดนี้ไปเบิ่งหงสุวรรณกันจ้ะหงสุวรรณจะให้เลขใดงวดนี้ จ้ะหงสุวรรณให้สองตัวเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะคันมักก็จั่งค่อยซื้อเนาะจ้ะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อจ้ะ งวดที่แล้วหงสุวรรณเขาให้ถูกเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว Jirawan จะให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าเขาให้ตัวใดเนาะจ้ะงวดที่แล้วเนาะค่ะ ค่ะถือว่า Jirawan ให้แนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันมักก็จั่งค่อยซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันบ่มักก็ปล่อยผ่านจ้ะ ค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขาให้ตัวนี้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ชัดอยู่เด้อจ้ะ คันมักก็จั่งค่อยซื้อเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ